สวัสดีครับผม CZY Gamer นะครับผมวันนี้เราจะมาอธิบาย pass ใหม่ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมมันจะมี pass นะครับ Battle Pass ใหม่เข้ามานะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับจะเป็น 25 TOTS 25 IM Final นะครับ <laughs> Final ของ Final ของ Final นะครับผมง่ายๆครับวิธีการทำง่ายๆก็คือซื้อ pass นะครับราคา 99 บาท นะครับหรือว่า 100 บาทนั่นแหละครับเติม 100 ซื้อ pass นะครับแล้วก็ทำภารกิจให้ครบ 3 อันอัปเกรดนักเตะ 10 ครั้งเล่นครบ 20 แมตช์แล้วก็ล็อกอินเกิน 10 นาทีนะครับเราจะได้ของรางวัลทั้งหมดนี้นะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยเติม 100 บาทเนี่ยเราก็ได้โอเคแล้วนะ จะได้เงินนะครับเงินหลักๆก็ประมาณ2ล้านล้านนะครับผม เพราะว่าในกล่องนี้ก็คือลุ้นเงินหรือไม่ก็ลุ้นนักเตะบวก5เนาะ ก็ประมาณล้านล้านถึง2ล้าน5แล้วก็การ์ดเช่านะจะเป็น 25M ดาฟ1บวก8 7 วันแล้วก็ 25 TOTS ดาฟ1บวก8 7 วันนะครับแล้ว เราจะได้การ์ดใบเนี้ย1ใบนะครับผมซึ่งการ์ดใบเนี้ย1ใบอ่ะสามารถเอาไปเปิดกล่องได้1กล่อง กล่องก็จะอยู่ใน shop นะครับผม shop แล้วเข้ามาที่ขวาบนครับ25 TOTS ไอ Final Countdown เนี่ยครับ มันจะมีทั้งหมด5กล่องครับ250 บาท60 บาท 1,000 2,000 3,000 ซื้อ1กล่องเท่านั้น นะครับเพราะว่าเรามีการ์ดแค่1ใบ มีหลายคนนะครับที่ซื้อแบบเหมาทุกกล่องนะ แล้วก็ต้องไปเคลียร์กับ GM นะครับว่าเอ้ย GM ครับผมซื้อเกินครับขอเป็น cash คืนอะไรอย่างนี้ทำเรื่องนู่นนี่นั่นเสียเวลานะครับตอนแรกมีคนซื้อกล่อง 3,000 4 กล่องด้วยนะครับแล้วเขาก็ปรับมาเป็นซื้อครั้งเดียวแต่มันก็ยังมีคนงงอยู่นะครับว่าแบบซื้อครั้งเดียวก็ซื้อหมดเลย นะครับแต่มันเปิดได้แค่กล่องเดียวย้ำอีกทีมันเปิดได้แค่กล่องเดียวนะครับซึ่งคลิปนี้เราจะมาเปิดแพ็ค 3,000 ทั้งหมด2กล่องก็คือ2 ID นะครับผมไม่งงเนาะไปเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับเอ้าไม่ใช่ดีกว่าอันนี้ pass 100 pass 100 pass 100ได้1ล้านถึง10ล้านขอสักหน่อยดิ อันนี้คือ pass 100นะครับ ได้มา3ล้าน เท่ากับว่า100เราได้มา4ล้านนิดๆ ส่วนนี้3เพา อันนี้3เพา ไม่มีเปอร์เซ็นต์บอก ไม่เอาใบนี้พอครับ ไม่เอาใบนี้พอ นะกูขอไปขอลุ้น TS ขอลุ้น TS ขอลุ้น TS 3,000 การเงินก็ได้150ล้านไอ้สัส ไป โอเค3,000 บาท โอ้โหบัลลงดอหนูแม่งบัลลงดอย บัลลงดอ บัลลงดอ เท้าดำเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทรงดีนะ ทรงดีนะ อย่ามีทรงผมได้ไหมล่ะ โอ้128จบ ไลกาด มันคือถ้าไม่นับแบบ rate กากากอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ rate กากากดิ rate ดีๆเวอร์เวอร์อ่ะมันก็โอเคไหม3,000ได้40 ล้าน แต่คือที่ผ่านมามันบ้าคลั่งไงมันก็เลยดู แย่อยู่ <laughs> ดูแย่อยู่มันควรจะ60 ล้านวะ มีเปอร์เซ็นต์ปะนี่ไง 8% เฮ้ยเดี๋ยวนะขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อน เอ้ามันต้องดูเปอร์เซ็นต์ใน shop เท่านั้นเลยเหรอ โอ้ แล้วมันดูไม่ได้แล้วคนดู มันดูไม่ได้แล้ว <laughs> มันดูไม่ได้แล้ว ทำไงอะ เออตามนั้นแหละไม่เอาไอ้นี่ขอ TS ไม่ก็การเงินเคไหม เฮ้ย การดี การดี ของดีเลยไป ขอ TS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  ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะ IM มาดิ มัน IM มาดิมันไม่มี TS เลยว่ะคุณดู รองเท้าขาว เฮ้ยรองเท้าขาวรองเท้าดำรองเท้าขาว ดูผอมๆนะ ผมผอมนะผมผอมนะเขาดูผมผอมนะ โอ้ย131 131วิดิตนะดิ กูจำทรงผมได้ โอ้โห200 ล้าน พ่อค้าชิบหายแล้วครับ